สวัสดีครับ ผมพบกับรายการ N Together วันนี้ผมเก่ง Together มาทำหน้าที่พิธีกรรายการแทน วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ชมทะเลหมอกในตอนเช้าจะเห็นว่าวิวรอบๆข้างนี้แบบเกินบรรยายครับ คือสวยมากๆแล้วก็ มีน้อยคนที่จะมาเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็มีทั้งทะเลหมอกหมอกไหล แล้วก็เส้นขอบฟ้าพระอาทิตย์สีแดงๆ ท้องฟ้าจะสวยมากนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ยอด เขาโมโกจูนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,700 เมตรนะครับ ความยาก
1,900 กว่าฟุต
เท่าไหร่นะ
964
โอ้ 1,964 นะครับ ก็ถือว่าสูงที่สุดแล้วนะครับเนี่ย
รู้สึกจะลองจากอินทนนท์มั้ง
อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 10 องศานะครับ ก็อากาศก็ไม่หนาวมาก เย็นสบาย แล้วก็ จะเห็นว่ามีทะเลหมอกล้อมรอบไปหมดเลย นะครับนี่เป็นหมอกไหลด้วยนะครับ บรรยากาศนี้สวยมากๆ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ขอบอกว่า <laughs> ถ้าร่างกายไม่ฟิต ไม่พร้อมจริงๆเนี่ยโอ้โห ขึ้นแทบไม่ไหวครับ นี่ขนาดเล่นกีฬาประจำยังขาลากจะท้อลงหลายๆรอบแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็มาพบกับ
สวัสดีครับ
ตากล้องของเราบ้าง
ผม ตากล้องมาตลอดนะครับ วันนี้พี่กรณ์เนของเราก็นอนหลับอยู่ในเต็นท์นะครับ
<laughs>
อากาศเย็น 10 องศา นอนคู่อยู่กับพี่หมูนะครับ ไม่รู้ได้เสียกันหรือเปล่า วันนี้อากาศสดชื่นมากนะครับ ไม่หนาวมาก 10 องศา
ใช่
มาเจอทะเลหมอก แต่ถือว่าเยอะนะครับ
เดี๋ยว
แต่ว่ามัน
ให้ดูหมอกไหลด้านหลังพี่พิธีกรนิดนึงชี้นั่นเลย
ก็ไหล นู่นครับ
โอ้โห
ที่มองเห็นไกลๆครับ มันจะปกคลุมอีกยอดหนึ่ง ยอดโมโกจะ
โมกระทา
<laughs> ล้อเล่นครับ ตอนนี้เราก็กำลังเก็บรูปอยู่ อันนี้คือก้อนหินโมโกโจที่ ขึ้นไม่ถึง แต่มีความเสี่ยงครับผมก็เลยไม่ขึ้นเพราะว่า เยอะ
ถอดเสื้อด้วยสัญญาไว้ถอดเสื้อ
แต่เช้านี้คงไม่ถอดแล้วครับกลัวโดนยำแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่บรรยากาศ
โอเคดูบรรยากาศรอบข้าง
รอบๆสวยมากครับฝั่งนู้นจะเป็นทะเลหมอกเยอะมาก
ทะเลหมอก
ครับ
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนกับ ลำน้ำเป็นลุ่มน้ำใหญ่เหมือนเขื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่านะ
ใช่ใช่ ครับ ตรงพื้นล่างก็สูงนะครับ มองไปนี่เสียวไส้ติ่งเลยนะครับ สูงมาก
ดูฮะ
นะครับ ยังไงวันนี้ก็ได้เก็บภาพสวยๆกัน เยอะพอสมควรเลย
คุ้มค่ามากครับ เมื่อเช้าตื่นนี่ยังจะไม่อยากจะมาแล้ว
ตีห้า ตีห้า หนาวมาก มีน้ำค้างเยอะด้วยเดินมาครับเปียก ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะ ขึ้น สวยสวยสวย นะครับ ยังไง
นี่รอลุ้นพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับผม
กำลัง
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
สวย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  ฟังเสียงลมครับเสียงลม ได้ยินเสียงลมไหมครับ อันนั้นเสียงเสื้อกันหนาวไอเสื้อกันฝนนะครับ
กล้อง ประมาณนี้ประมาณนี้ให้แสงมันเข้ามานิดนึง ก้มลง ให้แสงขึ้นก้มขึ้น
นี่ครับเทคนิคการถ่ายวิดีโอ จากคุณเก่งนะครับ
ครั้งแรกครับกับการ Head Camera <laughs> ผม ถ่ายไปเรื่อยเลยดีกว่านะ
งั้นเรามาปิดท้ายกันนะครับ วันนี้อากาศถือว่าเย็นสดชื่นเราขึ้นมาทั้งตอน เช้านะครับ ได้สวยมาก เย็นมาก และยังไงไปพบกับพิธีกรตัวจริงต่อด้านล่างนะครับ
ใช่
พบกับเนทเตอร์ใหม่ได้อีกครั้งครับ สวัสดีครับ
สุดยอด
ยอด